เฮ้ยได้ได้ยินเสียงอะไรปะ
เฮ้ย โอ้โหเฮียกระโดดยิง พ่อมึงอะ
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
เสียง
เสียงใครวะ
เสียงเหี้ยอะไร
ป้าป่าป้าป่า
เนี่ยเสียงเขาฟังเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้มันมีเสียงนั้นด้วยเหรอ
เออผมไม่ผมไม่คิดไม่คุ้นเลยนะมันพูดประโยค
ตอนแรกผมนึกว่าไอ้เวเล
เอาเหรอตอนแรกผมนึกว่าเสียงไอ้นี่เสียงเขาว่า
ตอนแรกผมพับจอผมนึกว่าใครจะเล่นมาเวเล
ผมไปนะกันล็อกไหมมันไม่ล็อก
เป็นชิ้นเหลี่ยมหมาไอ้คิดว่าใส่เสื้อเหลืองแล้วกูไม่ยิงมึงนะ
เย้
ไอ้เจ้า
เย้เอาเลย
ว้าวว้า
ใส่เสื้อเหลือง
กูมาเก็บกูมาเก็บ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เลย
อยู่อยู่เนี่ยเนี่ย
ขึ้นเฮเว่นไปแล้วขึ้นเฮเว่นไปแล้วเฮเว่นไปแล้ว
นะครับ
เจ็ดหายนะเป็นครบตัวเดียว
ครับดูบ้านให้อยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยคมจัง
เหี้ย
อุ้ยมันมันมัน smoke มัน smoke defuse
เอาจริงอุ้ย
เม็ดเดียว
อุ้ยเหี้ยเวอร์
เฮ้ย
สวยกว่า
เชี่ย
มาดิ
มาดิมาดิ
สวยแล้วพี่เต้
ทุย
กากาลาดมีอยู่ละชัวร์เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนสัตว์ แม่งเอ้ยมันเดินมาเก็บเอารอมันเดินมาเก็บเอารอมิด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 
อยู่บน
เมื่อระวัง
เข้าเข้ากระลาดมาเข้ากระลาดมา
พี่นึกว่ามันจะไปยิงไอ้นั่นวิงแมนอุ้ย
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ย
แชมเบอร์
ทีทีที
เจ็ดฝั่งตรงข้ามซิลสาม
ฮะ
เอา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 แวนดอลอะไรมาเขาฟัง
เอาต้นไม้
เอาไม้เอาไม้
เดี๋ยวยอม
มีตรงนี้มีมิดตรงนี้ไหม
อุ้ยเหี้ยโคตรเท่โคตรอันตราย
โอ้โหเอาเอารอกันหมดเลยมั้ยเนี่ย
อือไอ้เหี้ยมึง silver จริงเหรอ
ฝั่งข้ามมีแต่ silver กูอะ
สงสัยมันจะเก่งเกินอีโล
อืมมันมันเลยมาเจอพวกแบบแพทอย่างพวกเรา
โดนคุณบ้าหมดอ่ะ
อืม
ไอเทสครับ
เมื่อกี้ผมไม่โฟกัสเป้าเป้าเล็กเกินเดี๋ยวนะ
คุณน้อง
ผมผมช่วย peek กับไหม
ปืนปืนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบัสแผนให้คุณนอคุณนอจะได้ peek เร็วขึ้นแต่ว่าคุณนอจะเป้าขยับนิดนึงนะ
อะไรนะคุณบาส
เดี๋ยวผมบัสแผนให้คุณนอจะ peek เร็วขึ้น
อ๋อ มันไม่ไกล
คุณนอนเดินทำไม นอนเดินทำไม
เร็วขึ้น
มีมีมี เจ็ดอยู่นี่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 
มันให้ผมเดินออกมา
พีคพีคเร็วขึ้นไปตายเร็วขึ้น
เร็ว ดูว่า
เย้ไม่ไหววะ
โหเยอะมาก
ไอ้เหี้ยโอ้ย
แป๊บนึงเลยแป๊บนึงขอแป๊บนึง
นี่นี่สามตัวอยู่ด้วยกัน
โอ้โห
อืม แม่งชงเชงชงเชงชงเชงเลย
เออ
ไว้อยู่นี่ครับไว้อยู่นี่ รถเทรถเทรถรถเทเลยครับ
ครับครับครับทำไมได้ยินเสียงใครพ่นสเปรย์มีใครพ่นสเปรย์ป่ะเมื่อกี้ทีมเรา
ไม่ใช่ผมไม่ได้พ่น
นี่อยู่ตรงมิดอะ
เฮ้ยได้ได้ยินเสียงอะไรปะ
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกระโดดยิง พ่อไง
ไปเลย
ไม่แก้ให้
มึงไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
โอเคโอเค
มันก็ทำทรงเก่งเท่ไปถึงไหนวะ มา
ไม่ทันแม่งเลย
สองตัวได้
ไอ้เหี้ย
ดูมัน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 
อ่ามันเก่งนะ
ดูมันดูมัน
ถ้ามึงไม่ยิงสโลกูเมื่อกี้เนี่ยตายไปแล้ว
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ด
ไม่เป็นไรแยกแยกก่อนก็ได้เวลา rotate จะได้ไวๆเดี๋ยว drop spike ไว้ที่กลางครับ
That's true. Good advice.
นี่นะ
โอ้
โอเค
เอมีเอมีอยู่ดีๆครับ
เป็นเรื่องเลย
นี่ไงเป็นเรื่องละ
เฮเว่นเฮเว่นครับ
โดนกูสักทีดิเป็นไงอะไรแย่เม็ด
ไอ้เหี้ยไม่โดนหัวห้าสิบ
ไปซีเลยไปซีเลยไปซีเลย
โอเค ไปไปซีเลยไปซีเลยโคบอยู่เอเจ็ดไม่รู้ไม่เจอ
อยู่กับคุณมือครับ
มามาแล้วโอ้โห ตรงนั้นแหละพี่สิงไอ้เหี้ย
My god
เจ้า
โอ้โห
อย่าเกิดอย่าเกิดครับ
ไอ้สัตว์ เราเราเล่นแบบ พิสดารป่ะแบบเราต้องเราต้องแปลกๆนะเล่นแปลกๆใครทำอะไรทำเลยตอนนี้
ได้เดี๋ยวไม่ไปตัดออฟ
เอาเอามือเอาเลยเลยเลย
ไม้หนึ่งไม้สองวะไม้หนึ่งไม้สอง
มันถูก
ดีมาสามมามาสาม
ใครใครก่อนใครก่อน
แล้ว
ของผมของผมไม่ต้องบูทนะไม่ไม่ไม่ของผมไม่เอาของผมไม่
กูไม่เอาบูธเหรอเพื่อน
ไม้สองไม้สอง
เจ็ดละหนึ่ง
ไม้สอง เย็ด
เหรอ
โอ้ โหแม่งอย่างนิ่งอ่ะ
มันนั่งอยู่ด้วยกันปะบอกเฮ้ย
สองตัว
ตัวนี้เจ็บแล้วอ่ะขอยึดตัวมึงหน่อยได้ไหม
They mess with one of us.
สิบสิบแปดตายสาม
เข้าบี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 ร้อยสามสองตัวสองตัวซีดีครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงดิ้งหัวกู
โอ้ย
พี่ดิ่ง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 ได้พี่ดิ่งได้
ผมนะผม
อุ้ยโอ้โหโทษทีหรอกคุณน้องรีบพีไป
มีตัวนึงมีตัวนึงนี่แหละ
ขวา
เจอเพื่อนกูกดตั้งแต่บ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ย
เก้าสามเก้าสาม
กูกลัวมึงเหรอมาดิ
ไปดิสามไม้สามไม้เหมือนเดิมสามไม้เหมือนเดิม
สามไม้สามไม้
เราจะไปเข้าซีเหรอ
โอดิน
ซีซีซีเตอร์
ขวา
ดีเฟกไว้แล้วด้วย
อุ้ยเสียงออฟมันเท่นะ
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิยิงหัวด้วย
หัวด้วย
ตอนนี้
จะ
โอ้ยจริงก็หมดไปแล้ว
ขวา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  back site back site ขวา back site ขวาสวยสวยสวย
ไม่หลังมา
ไหนวะเอ้าไอ้ที่กูหลอนยาเลย
สวยครับป้าง
กดมาแต่บ้านสวยคุณเนาะ
สวยเนาะ
น้อง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหน
สวย
สวยเนาะ
ไม่สลับสลับสลับ
เราเรา
ไม่เป็นไรเรายิงมันแล้วเราได้มา
Switching sides.
รอบนี้ไม่สนหรอกว่าแพ้ไม่แพ้อ่ะตอนนั้นกูออกเว้ย
ผมเองอะผมแสดงเสียงเอ
โอ้โห
ครับครับ
my god โดนนัดหนึ่งอ่ะโดนโดนโคบมั้ง
สวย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 
พอ
เอาให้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 
มาซื้อมาด้วยมาซื้อมาด้วย
เมนตัวนึง
เอาให้เอาให้เอาให้
คนมาดวงดีอะนะ
เอาให้
อยู่นี่นี่
เอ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 
เฮ้ยโอ้โหเตอร์
เอ้าขอโทษ
ไปโอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
เอาไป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 
เฮ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตอร์ออกไหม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 
เอเล็กเอเล็ก
ซีดีดีซีเจอเจอ
โอ้โหไอสัตว์แม่งเอาคืนได้สองตัว
ไม่หิว
ไว้โลแล้วมีโลตัวนึง
คุณออกได้
One enemy remaining.
สวยสวย
สวย
ตายไปตาย
ก็อย่างน่ารักอ่ะ
ไปเลยมืด
นี่ไง
มีดมีด
รอ
แม่งมี
มีดมีดแม่งเลย
มีแม่งมีแม่งเอาออฟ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 
โดนโดน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แค่นี้แม่งแม่งแพ้แล้วแค่นี้คือแม่งแพ้แล้ว
เจอได้ไหม
เอฟแพทเอ
เอ๊
เฮ้ยมึงมึงอย่ารีบจบนะเพื่อน
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
ใคร smoke อะเมื่อกี้เขาฟังเหรอเขาฟังรีบ smoke เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ
เราถูกปีศาจปะ
นิ่งไว้นิ่งไว้มืดนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้มันต้องอยู่ออฟมันต้องอยู่ออฟ มีมีมี
Spike down A.
ตรงนี้ main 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 main
เออ
สวย
สวย
อยู่ใต้ตีนใต้ตีน
ฉลาดจัดฉลาดจัดหัวไปตัด
สามแปดครับ
main ตัวนึงใต้ตีนตัวนึง
Run, little man.
สองวิสโมค่ะ
Last player standing.
อุ้ยลบแปดสี่แม่งเอ้ย
โอ้โหมันเก่งไงตัวเนี้ยมันเก่งชิบหายเลยอ่ะ
เออ
ไอ้โคบอ่ะ
ลืมเลย
กำลังไปกำลังไป
ได้สไปได้สไป
เดิม
Spike down A.
เยอะมาก
อยู่ลองเยอะอยู่ลองเยอะ
ทีนี้แท็กกลับนี่
ไปได้ไปได้
ไปนะ
แต่อันตรายนะอันตราย
Down A.
โอ้โห
อุ้ยดี
ไอ้เหี้ยโค
อู้เหมยเฉยสวยมาให้โดน
ไปหนึ่ง
ไอ้ช็อต
โอ้
อันที่มัน
ยังไงมันก็ฝันร้ายแล้ว
ไม่หลับหรอกคืนนี้
กูตายแล้ว
ไหวหรอกมันไม่ไหวหรอก
วะชนะ
แม่งโคแม่งเอาเรื่องว่ะเหี้ย
แต่มันแต่มันเคยถมอีกรอบหนึ่งนะคุณมืด
โอเคครับ
You want to play? Let's play.
ซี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 
ช่วยกันเข้าแล้วครับ
โดนไปเดตัวคม
สวย
โดนไปดิตัวคม
โดนไปดิโดนไปดิ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อย่าพูดไปก่อนแฟดแฟดแฟดช่วยแฟดช่วยแฟดช่วย
Down C.
เอาอีกเอาอีกวิ่งมันอีกทีนึง
มาดิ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 
จะจบหรอจะจบหรอจะจบหรอยากหน่อยเว้ยถ้ามันจะชนะก็ให้มันยากๆหน่อย เสียงกระบอกนี้เสียมาก
เข้าใจนะครับเราเราร้านเราทุกรอบ
เรามันมันจะแฟดก่อนถ้ามันเข้าเอมจะแฟดก่อนไม่ได้
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
เราแพ้คือเกมจบเอ๋ปะเอ๋ปะ
เงียบ
เงียบ
โอเคมามา save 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 มา save มาเมื่อกี้ Chamber มันถือแค่ไอ้ปืนปืนผู้ดีมันอะ
ปืนฟรี
แม่ง
สวยสามตัวครบสามตัวครบ
Down A.
สวยมาก
โอ้โหไอ้เหี้ยเลยสองหน่อยอ่ะสองหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
Last player standing.
โอ้ย
One
สวยครับ
remaining.
You had your fun. My turn. Out. Satchel out. Satchel out.
ไม่ได้มายิงยิงใส่กลางอากาศนะ
One enemy remaining. Thirty seconds left.
นี่เราเชื่อขนาดนั้นเลยประมาณนี้
คิดว่างั้นเหมือนกันเลย นี่
นี่ไงเชี่ย
จีเนียสอะ
เป็นไงล่ะ
ช็อตนี้ใช้ช็อตนี้ใช้
กูก็แบบนี้โยกไซส์อ่ะ
เดี๋ยวนะ
แปดเอครับ
Enemy spotted A.
Long short อะมันน่าจะเล่นเล่นใกล้
ได้ได้ได้
Chamber แปดสิบ
ลองมา rotate นะคุณน้อง
ปล่อยมัน
สองตัวสองตัว main สองตัว main Chamber กับ Gekko ครับ
โอเค
บัตไม่เจอไม่เจอ
Spike down A.
ดู short
Chamber แปดสิบ Chamber แปดสิบ
short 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 มี short อยู่
โคหายโคหายโคหาย
smoke ปิด
โอ้ยเบื่อว่ะ
One enemy remaining.
สวย Chamber A short
ได้ spike ได้ spike
โอ้โหเฮียดิที่เงาเรื่องว่ะ
คุณนรกคุณนรกคุณนรกเพดานได้
เป็นคุณมา
รอมันรอพี่มายิงนะ
มันกดไม่
คุณมันอยู่ซ้ายมือครับ มันมันไปเอา spike ละ
มันไป
thirty seconds left. Last player
อ้าวเจ็ดสิบเพื่อน
ซ้ายมือเฮ้ยหลบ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 ครับคุณสิบเก้าวิสิบเก้าวิ
หนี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 ไอ้คุณหนียิงเหรอวะเพื่อน
หนีหนีหนี
หนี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 อย่าไปอย่าไปยิงมัน
หนีหนี
Ten seconds
มันต้องแผ่นมันต้องแผ่นเอ
เรา เราชนะ
B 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 ไปแล้ว
B B B
ไวจัด
Spike
เฮ้ย
มันไหวยังวะ
ตัดสินใจดีมาก
เฮียนี่
มันระวังหลังข้างหลังอันนี้ครับเอาเอาขวาเลยเอาขวาเลยคุณเมื่อสวย
อู้
ยากหน่อย
สวยสวยสวย
ครับถ้ามันจะชนะก็ให้ยากๆหน่อย
Is it off? It's off.
ที่ออฟแม่งเอาเรื่องจริงเหรอฝั่งนู้นอะยอมเลย
ไอเจ็ดอะนะ
แล้วไม่เกี่ยวครับเราพวกเราวิ่งยิงพวกเราวิ่งยิงแค่นั้นแหละ
เออ ยิงอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดยิงเดี๋ยวตามเกมมัน
เออเราต้องวิ่งยิง
อยู่นี่
โอเคสี่
ตัวเดียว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 ยังไม่ชัวร์สวยสวย
สวย
สวยพี่เตอร์
สวย
One
ไอตัว
enemy remaining.
เอาโดน
Spike
ใน smoke ใน smoke
เหี้ย
Flawless.
สวย
สวย
สวยพี่เตอร์เอาไปสี่
ไปดี
เมื่อกี้กูยิงเป็นเฮลิเฮลิคอปเตอร์เลยเมื่อกี้
แล้วคือแบบโค้ชไม่ยิงสามสิบแปดตัว Gekko ยิงไปตัวเดียว Gekko แบบมีหน้าที่แค่เอา Wingman โดยแพนนะเกือบแฟน
ไหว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 มามามา
ไหวไหว
เหี้ย
แปดเอครับ
เอ
โอเคโอเคนัดนัดชัวร์นัดชัวร์ครับนัดชัวร์อย่าเพิ่ง rotate ครับว่า
มามามา
smoke ได้แต่อย่าเพิ่ง rotate โอเคโอเค
มามามามีตัวไอ้นี่ไอ้ Chamber อยู่ข้างบน
มีช็อต
ครับ
อื้อหือแม่ง
โอ้ยเนี่ยมันรู้ได้ไง
โอ้โห
มันมันต้องเช็คอยู่แล้วตามตามจริงพี่ต้องไปหลบอีกเหลี่ยมหนึ่งเว้ยแต่พี่กะจะช่วย trade คอปเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณเอา overtime ให้หน่อยดิ
เอ้ย
เฮ้ยน้องไหว
แท็บรุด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 
มัน teleport
อย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
teleport ตัวนี้ชอบใช้มัน
มันต้อง teleport กลับมาแน่
โอเคมันมันติดแถว A short ไหวอยู่ A short
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่นี่นี่ ให้มันยากหน่อยให้มันยากหน่อย ทำทรง question mark ไอ้ควายเสมอมาทำ question mark
เขาฟังเขาฟังอย่างไวอ่ะ เขาฟังอย่างไว
ใช่เขาฟังเปิด
แบกสาวแล้วได้ครบเป้าหนู
พี่พี่พี่ไม่ได้พิมพ์มาดิ
แรงโก
เฮียโคบโคบแม่งยิงไปสิบไอ้กูโดนสิบ
โหดมากไอ้โคบอ่ะ